ถ้าเราคลอดลูกบนเครื่องบิน ลูกของเราจะได้สัญชาติอะไรกันนะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าการคลอดลูกบนเครื่องบินเนี่ยจะเป็นอย่างไร และถ้าว่าเราคลอดลูกบนเครื่องบินเนี่ยลูกของเราจะได้สัญชาติอะไร ได้สัญชาติตามพ่อ ตามแม่ ตามน่านฟ้าที่บินผ่าน แม้ว่าโอกาสจะเกิดขึ้นน้อยมากๆนะคะ เพราะว่าคุณหมอจะให้คำแนะนำคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ ไม่ควรบินภายใน 4 สัปดาห์ก่อนกำหนดคลอดนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เหตุการณ์เหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ อันดับแรกเลยนะคะ นักบินจะประเมินว่าสภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์เนี่ยว่าจะสามารถลงจอดฉุกเฉินได้หรือไม่ ซึ่งการลงจอดฉุกเฉินนะคะเป็นไปได้แต่ก็ไม่เสมอไป และไม่ทำเลยจะดีที่สุดค่ะ นักบินนะคะจะเริ่มประเมินว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินบนเครื่องบินเนี่ยและตำแหน่งของเครื่องบินในตอนนี้เหมาะสมสำหรับการลงจอดหรือไม่ คุณแม่จะสามารถทนได้ไหม จะเพิ่มความเสี่ยงต่อชีวิตคุณแม่และลูกหรือเปล่า ถ้าการทำคลอดบนเครื่องบินนะคะ มีประเมินว่าจะสำเร็จและปลอดภัยพอ มีหมอ มีพยาบาล และสถานการณ์ของคุณแม่นะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีน่าพอใจ นักบินจะยกเลิกการจอดฉุกเฉินนั่นเองค่ะ โดยการทำคลอดบนเครื่องบินเนี่ยแอร์มักจะพาคุณแม่นะคะไปที่ชั้นธุรกิจเนาะ เพราะว่ามีพื้นที่มากกว่าชั้นประหยัดนั่นเอง หรือว่าสุดวิสัยจริงๆ ไม่มีพื้นที่แล้วก็จะพาไปที่พื้นที่ครัวนั่นเองค่ะ ทางนี้นะคะแอร์ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์ก็จริง แต่ได้รับการอบรมระยะสั้นๆ เกี่ยวกับการคลอดลูกนั่นเอง โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น แอร์จะเรียกหาแพทย์หาพยาบาลที่อยู่ในเครื่องก่อนเสมอนั่นเองค่ะ ส่วนความสมบูรณ์ของเครื่องมือในการทำคลอด อุปกรณ์ทางการแพทย์บนเครื่องบินนั้น มักขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องบิน และระยะเวลาเดินทางของเที่ยวบินนั้นค่ะ ทั้งนี้นะคะ อุปกรณ์พื้นฐานและอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ มีให้ใช้อย่างแน่นอน แต่ในบางครั้งนะคะ ต้องพึ่งพาอุปกรณ์จากผู้โดยสารท่านอื่น เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ เมื่อทำคลอดได้สำเร็จแล้วนะคะ ทารกตัวน้อยแรกเกิดเนี่ยจะถูกมักเรียกว่าสกายบอร์นนั่นเอง ซึ่งทารกตัวน้อยเหล่านี้ได้รับสัญชาติอะไรที่ไม่ได้เกิดขึ้นในเหตุการณ์ปกติ โดยมีหลักการง่ายๆก็คือ door to door นั่นเอง ถ้าหากเด็กคลอดบนเครื่องบินนะคะ จะได้รับสัญชาติตามที่เครื่องบินของสายการบินนั้นจดทะเบียนไว้ค่ะ อธิบายง่ายๆเลยนะคะ ก็คือหากประตูเครื่องบินปิดแล้วเนี่ย จนกว่าเครื่องบินจะมีการเปิดประตูอีกสักหนึ่งครั้ง ถือว่าเด็กจะได้รับสัญชาติตามที่เครื่องบินของสายการบินนั้นจดทะเบียนไว้ค่ะ แต่มันก็มีหลากหลายปัจจัยเช่นกันนะคะ ว่าทารกตัวน้อยเนี่ยจะได้รับสัญชาติอะไร ซึ่งขึ้นอยู่กับกฎหมายของแต่ละประเทศด้วยเช่นกัน ถ้าเป็นของประเทศไทยเนี่ย เนื่องจากว่าเด็กนะคะไม่ได้คลอดบนพื้นดินเนาะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วต้องพิจารณาหลากหลายประเด็นเลย แต่ในเบื้องต้นนะคะ สัญชาติของเด็กตามกฎหมายไทยเนี่ยย่อมเป็นไปตามหลักการสืบสายโลหิตนั่นเอง โดยพิจารณาจากสัญชาติของบิดาและมารดาค่ะ ซึ่งไม่ได้สนใจว่าเด็กจะเกิดในไทยหรือว่านอกประเทศก็ตาม แต่ก็มีหลากหลายประเทศเช่นกันนะคะ ที่ให้สิทธิ์ในการเกิดของเด็กในแต่ละประเทศตามหลักดินแดนของแต่ละประเทศเลย เช่น แคนาดาตามพรบสัญชาติแคนาดาค่ะ สหรัฐอเมริกา แต่อย่างไรก็ดีนะคะในปี 2020 ที่ผ่านมา รัฐบาลสหรัฐอเมริกานะคะได้ออกนโยบายใหม่ เพื่อให้ชาวต่างชาติที่จะเดินทางไปคลอดบุตรหลานที่สหรัฐเนี่ยทำได้ยากมากยิ่งขึ้น และก็บราซิลนะคะคือตามหลักรัฐธรรมนูญสหพันธ์เลย แต่ชาวต่างชาติเนี่ยจะต้องไม่ทำงานให้กับรัฐบาลของตนเองในบราซิล ในขณะที่เด็กเกิดและก็อีกหลากหลายประเทศเลย อย่างไรก็ตามนะคะ เหมือนที่บอกไว้ช่วงต้นคลิปเนาะว่าในบางกรณีเนี่ยเด็กที่เกิดบนเครื่องบินที่กำลังบินอยู่เหนือน่านฟ้าต่างๆเนี่ยอาจได้รับสัญชาติของเครื่องบินตามที่เครื่องบินลำนั้นได้จดทะเบียนไว้นั่นเอง โดยปกติแล้วนะคะคุณแม่ที่ตั้งครรภ์สามารถเดินทางด้วยเครื่องบินได้ ตลอดจนอายุครรภ์อยู่ที่ 26-27 สัปดาห์นั่นเอง แต่ถ้าหากคุณแม่นะคะมีอายุครรภ์ที่ 28-36 สัปดาห์ขึ้นไปแล้วเนี่ยต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วยนะคะ และหลังจากที่อายุครรภ์ที่มากกว่า 36 สัปดาห์แล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะเดินทางเนาะเพราะจะเพิ่มความเสี่ยงในการคลอดก่อนกำหนดได้ แล้วก็คลอดบนเครื่องบินได้นั่นเอง และบางสายการบินนะคะก็คือให้ของขวัญกับเด็กทารกตัวน้อยที่เกิดกับสายการบินอย่าง Spirit Airlines จะบอกว่าสายการบินนี้ก็คือใจป้ำมากๆ ให้ของขวัญรับทารกตัวน้อยได้เป็นตั๋วเครื่องบินบินฟรีตลอดชีวิตเลย อย่าลืมติดตามช่องของพวกเรา The States Times Y World กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันได้นะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากฟังเรื่องไหนเป็นพิเศษ สามารถบอกพวกเราที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะ วันนี้น้องอะตอมขอตัวลาไปก่อนค่ะ เพราะว่าสายการบินเรียกตัวน้องอะตอมแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ